วันนี้วันนี้น้องไอเดียเรียนอะไรคะไหนวันนี้วันนี้ไอเดียจะเรียนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสัตว์ใช่ไหมคะนี่ตัวอย่างสุนมขจิ้มดูนะคะจิ้มนี่จิ้มนี่อ่า ไหนลองจิ้มหมูให้ดูหน่อยคะ่ะแควอ,อันนั้นวั<ใ>นวแคลวไหนหมูไหมูิ๊พิ๊บแคข้ว,<า>วชอบวัวแคลวสีแค้วพ,พี่มันี้ลูกมันเก่ง นี้ดูกทีนี้ขอจะร้องเพลงอ่ะเย้ไอเดียเต้นให้ดูหน่อยค่ะเย่ด้วยจิงหน่อยจริงหน่อยด้วยอ่ะิงหน่อยยังไงคะนี่จริงหน่อยจริงหน่อยจริงหน่อยอย๋อร้อ,องเพลงอ๋อร้องเพลงนะเอ้ย ชอบไหมคะเย่เตจิกจังเลยลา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 ิ้มให้แม่ด้วเลย ไหนไหนจิ้มให้ดูหน่อยค่ะจิ้มตัวนี้ให้ดูหน่อยค่ะเออจ้า,าอีกข้างหนึ่งคะ่ะเลี้อืมอืมไอเดียไอเดียไปตัดออกตัวนี้อะนี่เอาลิงลิงมังกีไม่ใช่ลกูลกทางนี้อ่ะมักมกงกีนี่นี่ นางอยากจิ้มแต่นางทำไม่ถูกทางอีกข้างหนึ่งค่ะอีกข้างหนึ่งลูกไม่ใช่ลูกเอาทางนี้ทางนี้ไม่ใช่ต้องอีกสักหน่อยก็รู้จักความแล้วมันต้องมีคนพาเล่นเด้อน้องไอเดียก็เพิ่งหนึ่งความหนึ่งเดียดเองเนาะฟังเพลงอ่ะฟังเพลงเปิดเพลงฟังอ่ะไห้เปิดยังไง เย้เต้นด้วยนี่เฮ้นด้ยเดยเ้นด้ยยเย้

ไม่<อ>ไม่เข้าปากไม่ได้ค่ะเอ๊ะเย้เอากดปีกต,ตะใบก๊ะจ้า<ะ>ได้เจอกัน,นคลิปหน้าเนาะวันนี้วันนี้น้องไอเดียลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย